นกอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ที่เรารู้ก็คือค้างคาวนะทุกคน ค้างคาว ติด ติดกับดักนะ ติดแหยง นี่กับดักของเรา เราจะมาปลดออกนะทุกคน เราจะปลดมันออก ไปดูด้วยกันนะทุกคน เราจะปลดออกค้างคาวนะทุกคน ติดแยง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อช่องลายยูโน มื้อนี้เราก็สิพาทุกคน ไปยามแยงเนาะ ไปยามแยงเนาะ ที่เราใส่วังเสาร์เนาะ เราบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งเนาะ เราสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยเนาะ ว่ามันสิได้ ได้นกหรือบ่เนาะ ที่เราใส่แยงของเราเนาะ เราจะกาง เรากางไว้ตอนเช้าเนาะ เราบ่ทันได้ไปยามเนาะทุกคน มื้อนี้เราก็สิไปยามแยงเนาะ ฝากทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่ามันสิถืกหรือบ่เนาะ เบิ่งนำกันเนาะ นี่เนาะ มาฮอดจะไป เฮาถ้ายังอยู่ป่าหั้นเนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้เรามาคนเดียวเนาะ ไป คือบ่เห็นวะ บ่ถึกเนาะ บ่ถึกเนาะทุกคน บ่ถึก บ่ถึก บ่หมานเนาะ มันบ่ถึกแล้ว นี่ก็เป็นแยงของเนาะ มันมืดเนาะ มันบ่เห็น บ่ถืกเนาะทุกคน บ่มานแล้วเนาะ บ่ถืกเนาะ มันคือเป็นจั่งซี้ ส่ำนี้เนาะทุกคน ถือว่าบ่มานเนาะ นี่ก็เป็นแหยงเนาะทุกคน เราจะไปดูว่าได้จะได้หรือเปล่านะทุกคน ขาดเนาะทุกคน สงสัยมีคนปลดเอา มีคนปลดเอาแล้วนี่ เรียบร้อยเนาะทุกคน เรียบร้อย นี่ เจีย เจีย ถึกเจียเนาะ ถูกค้างคาวเนาะทุกคน ได้หนึ่งโต ค้างคาวนี่ไง ทุกคน เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ค้างคาว นี่ทุกคน ค้างคาว นี่ค้างคาวเห็นไหม เราจะปลด เราจะปลดให้ทุกคนดูนะ ค้างคาวนะทุกคน ดูมันห้อยต้นเลนนั่น ติดกับดัก เรียบร้อยนะทุกคน เรียบร้อย นกเปรียว ทุกคนมาดูนำกันทุกคน นี่ไง เห็นไหม มันดิ้นอยู่นะทุกคน เรียบร้อย ติดกับดักนะทุกคน ได้หนึ่งตัวแล้ว ดูดูดูมันดิ้น ดูเลยทุกคน นี่คือนกเปรียวนะทุกคน เปรียวเหลืองเนาะ นกเปรียว ติดกับดักเฮาเนาะ เฮาก็สิมากู้แยงเนาะทุกคน ไปใส่บ่งใหม่อีกเนาะ เฮาก็สิมากู้แยงเนาะ ดูนะทุกคน นกเปรียวเหลือง นี่เห็นไหมมันดิ้นนี่ นี่ก็คือนกเปรียวนะทุกคน ติดกับดักของเรา ยังยังดีอยู่เนาะ ดู นี่เห็นไหมทุกคน ใครรู้ว่าตัวอะไร คอมเมนต์บอกหน่อย คือว่าตอนนี้มันติดแยงนะทุกคน นกอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ที่เรารู้ก็คือค้างคาวนะทุกคน ค้างคาวติด ติดกับดักนะ ติดแยง นี่กับดักของเรา เราจะมาปลดออกนะทุกคน เราจะปลดมันออก ไปดูด้วยกันนะทุกคน เราจะปลดออกค้างคาวนะทุกคน ติดแยง